ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านที่ติดตามรับชมอนันต์ทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นัดนี้ จะเป็น ตอนที่สองนะครับสนาม บ้านหันนะครับมื้อนี้กับวันพุธที่สิบแปด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ ตลาดจะเปิดปกตินะครับบ่ปิดนะครับตลาดเปิดปกติ สิปิดจังใดกะกะ ถ้าคอยฟังข่าวสาร จากอนันต์ทัวร์นะครับอนันต์ทัวร์ก็สิมาอัปเดต สู่ฟังไปเรื่อยๆนะครับนะว่าสนามใดปิดบ่ปิดนะครับ แต่ว่าสนามในจังหวัดมหาสารคามบ่ปิดจากสนามนะครับเปิดปกตินะครับเนาะ หรือถ้าเพิ่นสั่งปิดก็สิอัปเดตสู่ฟังนะครับ วันนี้อนันต์ทัวร์สิพามาเบิ่งราคาง่วงครับเนาะว่าหัน พาเบิ่งราคาควายไปแล้วนะครับเนาะ ราคาควายพี่น้องก็สำหรับสายควายนะครับที่มาควายกับเบิ่ง ก็ถ่ายเบิ่งทั้งสองคลิปนะครับเนาะว่าบัดนี้มาเบิ่งราคาง่วงครับว่านัด มื้อนี้วันพุธที่สิบแปดนี่เพิ่นสิฮ้อง ราคาส่ำใดนะครับโต ใหญ่ๆน้อยๆ ดำๆขาวๆ แดงๆสินะครับสิถามสู่ฟังนะครับ ถามสู่ฟังอยู่สู่โตนะครับถามเบิ่งราคานะครับ เบอร์โทรก็ได้แน่บ่แน่เนาะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับ เอาสิมาถามเบิ่งราคางัวเถิกน้อยสักก่อนนะครับเนาะนี่เถิกน้อยดำๆนะครับ ห้องห้องตัวละเท่าไหร่เนาะครับนี่
ห้องตัวละหมื่นครับ
โอ้นี่ครับตัวละหมื่น ทั้งสามตัวเลยเนาะ เป็นงัวดำครับ งัวมาตะบันใดเนาะครับเนี่ย
ง้อมาจากร้อยเอ็ด
โอ้มาตะละเอียดครับ
เอ๊ะ
ตัวกลางไงก็มูเนาะ ตัวกลางสี่หมื่นกว่าอยู่ดอก นะครับเนี่ย ถ้าอยากได้งัวเถิก <laughs> เถิกน้อยๆไปขุนเนาะครับตัวละหมื่น ขึ้นห้องไว้ครับตัวละหมื่นนี่ก็ จะมีครับเนี่ย งัวมาจากจังหวัดเลยครับ ครับอยากได้ งัวหน่อยไปขุนนะครับนี่ ไปขุนใส่หญ้าใส่ยูไว้ครับเนี่ย ต้องต้องเงินมากก็ได้กำไรแล้วครับบ่กี่เดือนนะครับเนาะสามสี่เดือนก็ได้กำไรแล้วครับเนี่ย เอาไปขุนพันสนเข้าจากตัวครับเนี่ย บ่ทันถึงปีแล้วครับเนาะ บ่ทันถึงปีครับ มีเบอร์ติดต่อบ่ครับนี่
ขายแล้วครับ
โอ้ขายแล้วบ่ <laughs> ขายแล้ว เพิ่นขายแล้วเพิ่นรอขึ้นรถนะครับเนี่ย อ่าพาเบิ่งว่าแม่ สงสัยแม่ม่านครับ แม่นี่ม่านบ่นอครับเนี่ย บ่ทันได้ม่านเนาะ ห้องอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าจะได้สองหมื่นห้า
โอ้ราคาสองหมื่นห้าครับโอ้ สูงร้อยสามสิบกว่า ลูกพานลูกเล็บมันแล้วเด้เนาะ
ว่าท่านไหนว่าท่านไหนได้ลูกหรอกครับ
บ้านในลูกบ่เป็นงัวสาวบ่
ว่าสาวครับ
โอ้โอ้งัวสาวอยู่ครับเนี่ย ก็คือคือซื้อไปทับเลยเนาะ
แม่นครับคือเอาไปเอาไปทับเอา
ส่งมันกับเนื้อหนังมังสาดีครับเนี่ยอ่างดีทองดี เป็นตา เป็นตาไปเลี้ยงอยู่ราคาอยู่ยี่สิบกว่าเนาะ ค่ายี่สิบกว่าครับเป็นตาซื้อไปเลี้ยงนะครับอยากได้ก็ทักมามีเบอร์ให้บ่เนาะครับเนี่ยมีเบอร์ทักบ่ โอ้เจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
เพราะว่าเพิ่นขายกันหรือมั้ง
โอ้ เจ้าของเพิ่นขายอยู่ครับ ถามถึงตัวตัวเพิ่นขายแล้วนะครับวันนี้เนาะ ถามถึงตัวตัวเพิ่นขายแล้วเอาครับสองตัวนี้ต้องถามเบิ่งอีกว่าแม่สาวคือกันครับนี่สงสัยนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็แม่สาว แม่สาวแม่นี่คู่นี่ห้องไทยเนาะครับได้ห้อยเนี่ย โอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นำเนาะ แม่สาวสองตัวนี้ก็งามอยู่ครับเนี่ย นี่ครับตลาดมื้อนี้ คนบ่ฮู้หลายกับบางแน่น้องนึงเนาะครับเนาะ บางแน่หน่อยนึง เบิ่งแม่สาว แม่สาวหน่อยเนาะ
ครับ
ห้องเท่าไหร่ครับนี่
ห้องเจ้าแปดห้าร้อย
เศร้าแปดห้าร้อยโอ้ตัวนี้เศร้าแปดสีแดง ผิวเกลี้ยงดี อายุก็สิ ปีกว่าน้อยๆนะ ประมาณปีกว่าน้อยๆครับ
ตกนอก
ว่าแต่ได้น้องหนึง น้องหนึงก็น้องหนึงก็ปีกว่าเนาะ ขันงัวห่างกับปีกว่าหลายเติบ ขันงัวทีก็ชนปีพอดี ราคาเศร้าเท่าไหร่ก่อน
เจ้าแปดห้าร้อย
เศร้าแปดห้าร้อยครับเพิ่นห้องไว้เด้อ อ๋อ พอซื้อไปเลี้ยงครับนี่ได้ยาวดี เกลี้ยงไว้เลยดีครับงวดน้อยตัวนี้ ได้ยาวดีครับครับพี่น้องเห็นอยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นเด้อครับนี่ถ้าอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นรถมีเบอร์ติดต่อบ่อัน พ่อลุง
ศูนย์หกสาม
ครับเบอร์ศูนย์หกสาม
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
ห้าห้าหกสี่
ห้าห้าหกสี่ครับทักมาหาเพิ่นรถครับมักมักช่วงนี้เนาะเป็นตาเลี้ยงอยู่ งวดน้อยตัวนี้งวดอยู่บ้านใดครับ
เชียงเงินครับ
โอ้มาจากเชียงยืนนะครับจากเชียงยืน เบิ่งบักเทิกน้อย บักเทิกคู่นี้ห้องตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
คู่ห้าใช่ไหม
คู่นี้หาสิบหาเนาะหารเอาเลยนะครับเนี่ย สีมุมกับสี เหลืองๆขาวๆนี่ครับ ห้องไปหาความยาวได้ ง่วงก็อยู่วัง ท่านถึงปีไปเหรอ ประมาณสีเข้าปีเนี่ยเนาะ กับพ่อดีครับเนี่ย คู่นี้หาสิบกว่าหาหาสิบหาครับคู่นี้ กับตัวละยี่สิบ สี่ หาร้อยพี่ ตัวละเฉลี่ยนะครับนะ เอาครับอยากได้ อยากได้คุ้ยเทิกน้อยครับเนี่ยไอ้งัวครับมาหันมามาตะเบิงคุ้ยก็ลงตะบาคุ้ยนะครับอยากได้งัวเทิกน้อยครับนี่หาสิบหาสองตัวนี่ ทักมาหาเพิ่นนะครับนี่มีเบอร์ติดต่อบ่นะครับนี่ บ่มีเบอร์นะบ่สะดวกนะครับเนาะอันนี้ครับพาเบิ่งราคาซื้อครับเปรียบเทียบกันนะครับนี่หาสิบหาคู่นี้นะครับเนาะ แม่โค้งนี่เป็นว่าเสาเศร้าเก่าพะนะครับแม่โค้งใหญ่ๆโอ้สูงเพียงหน้าผากผมเลยครับเนี่ย เศร้าเก่าแสดงว่าแยกลูกเป็นแล้วครับ เศร้าเก้า สองหมื่นเก้า แม่ แม่ลูกบ่ครับเนี่ย
แม่ลูกครับ
โอ้ห้องไทยครับแม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกนี่ห้องสี่สิบหกครับคุณลูก
ห้องสี่สิบหกลูกทางพุ่นเนาะตัวนั้นเด้ตัวนั้นเด้ห้องไทย
ครับครับลูกตัวคนครับตัวนั้นห้อง ห้องเก้าพันหาครับ
ห้องเก้าพันหาครับ
ครับหมื่นเก้าพันห้าร้อย
เดี๋ยวสิผ้าสิผ้ายางมึงรอบๆนะครับเนี่ย
ครับ
แม่ลูกคนนี้ห้องสี่สิบหก
ครับแม่ก็ท้องแล้วครับมัน
ท้องเราจากเดือนแล้ว
ครับท้องแล้วสี่เดือนนี่หาเดือนนะครั้บ
โอ ท้องครับซื้อสองในสามเนาะ
ครับ
ท้องในหาเดือนครับ ตัวนั้นห้องเก้าสิบห้าเนาะ
แม่นครับ
เอามาเบิ่งเก้าสิบห้าครับนี่ นี่แม่นี่โอ้ แม่ขาวลูกนวลตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้แม่ขาวลูกนวลครับ ตัวนี้แม่สาวน้อยห้องอยู่เก้าสิบห้า คู่นี้สี่เท่าไรก็ลืม
สี่สิบหกครับ
สี่สิบหกครับแม่ลูกสี่สิบหก ตัวนี้เก้าสิบห้าสิบห้ายางมึงรอบๆจะเข้านะครับเนาะ ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบกว่า เก้าสิบหกครับ ตัวนี้ก็สูงสำคัญครับตัวนั้น นี่ลูกมันครับแม่กับลูก โอ้งามตัวลูกมันงามตัวนี้เนาะ
ครับลูกงามก็แม่อยู่ครับ
โอ้ลูกงาม
แม่ลูกสาวก็งามกันเนาะครับเนาะเขาแล้ว
มันเถาลงมาเนาะ
ครับลูกสามตัวแล้ว
โอ้ลูกตัวสามตัวแล้ว
ครับ
ท้องแล้วครับท้องแล้ว ครับนี่ ลูกได้ลูกครับได้ลูกงาม
เป็นแม่ลูกครับ แม่ลูกผมห้องไว้สี่สิบหกแล้วครับ
ครับครับ
สมจังหวัดนะไปรอด
แม่ลูก ห้องราคาห้องซื้อนะครับสี่สิบหกคนห้องไว้ซื้อ ก็อยากได้ก็ต่อได้ครับนี่โอ้ลูกงามดีครับนี่ลูกแม่ ลูกลูกก็ชนปีแล้วครับนี่ พร้อมตอนเก้าสิบกว่าเนาะ สิบเก้านะครับตัวนี้ นี่สิบเก้ากว่านี่ครับนี่อยากได้ส่งนี่ ก็ทักมาหาเพิ่นนะครับนี่
ครับ
หรือเสือแม่ลูกแม่ม่านพร้อมหาเดือน ห้องอยู่สี่สิบหกเนาะ
นมมันไข่เหรอ
อืมครับ
กับนมไข่เลย
นมไข่แล้วง้อง้อมาตะบันไหนเนาะครับนี่
ว่ามาจากกาฬสินธุ์ครับ
มาตะกาฬสินธุ์ครับโอ้ ใช่ลูกดีอยู่ดอกตัวนี้เนาะมึง ลูกซัมแม่เลย
ครับแม่เดี๋ยว
อ่ะครับอยากได้ แม่ลูกกับแม่สาวนี่ก็ ทักมาหาเพิ่นครับนี่
ครับ
ทักมาเบอร์
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสอง
สี่สามห้าสอง
สี่สามห้าสองครับ
ครับ
จากกาฬสินธุ์ครับ
แมนครับโทรมาเลยครับ
ทัก ทักไปเลยครับทักไปเลยโทรไปเลยครับเนี่ย
ครับ
ราคาต่อรองเลยเนาะ
ครับ
อ่าครับราคาต่อห้องต่อรองเลย แม่สาวตัวนี้กับพ่อเลี้ยงครับเนี่ย งัวทองงัวดูกหมูครับตัวนี้ เลี้ยงง่ายงัวส่งนี่
เลี้ยงง่ายครับไม่ต้องว่าเลี้ยงง่าย
อืม โอ้เลี้ยงง่ายครับงัวไว้น้ำบานเท่า
ครับครับ
ครับอยากได้ก็ทักมาเพิ่นครับ แม่ขาวลูกขาว แม่ขาวลูกขาวเนี่ยเพิ่นห้องเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย ของ ของพ่อใหญ่พุ่นติ ห้องเท่าไหร่พ่อใหญ่เนี่ย โอ้พุ่นจะขอเพิ่นนับเงินอยู่ <laughs> เอาเบิ่งแม่แดงลูกแดงก็ได้ครับเนี่ยแม่แดงของพ่อของไทยเนี่ย สองตัวนี้ครับเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวลูกใหญ่ตัวนี้แม่ โอ้ค่อยจุนเขาไว้ครับเนี่ย โอ้นี่นี่ลูกลูกลูกเจ็ดสิบห้าครับเนี่ย โอ้ลูกงามครับลูกงาม ลูกงามเจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้า
เอาเจ็ดสิบห้า
ไอพ่อมาไอพ่อมาคมเดียวนี่บ่
มาหลายนี่หลายแต่ว่า
ขายหมดดิ
แม่นก็แม่นแต่ว่าหลายตัวแม่นเอาซื้อเจ็ดห้าร้อย
แม่นั่นสี่เจ็ดห้าร้อยแม่นี่เจ็ดสิบห้าเอาครับอยากได้ งัวแม่ลูกทักมาหาไอพ่อนี่พ่อมีเบอร์บ่พอ
เอาศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
เก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าเก้าหกครับบัดนี้สิพาไปเบิ่งงัวแม่นั่นลูกแม่นั่นห้องเท่าไหร่ก็พอ
แม่นเอาซื้ออันนั้นแม่นเอาซื้อเจ็ดห้าร้อย
สี่สิบเจ็ดแม่นี่เจ็ดสิบห้า ลูกไงลูกงามครับ นี่สี่สิบเจ็ดบัดนี้สี่สิบเจ็ดห้าร้อย กำลังกินนมเสื้ออยู่
อันนี้แม่เสียงในสองเหรียญแล้ว
อันนี้ลูกเลย โอ้แม่แม่ทับไปสองเดือนแล้ว
สี่เจ็ดห้าร้อย
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่นี่ แม่นั่นเจ็ดสิบกว่า แม่นี่สี่กว่าครับมักแม่ใดทักมาหาเล่าเลยครับเนี่ย เพิ่งสองแม่ครับเนี่ย แต่ว่านั่นมันได้ลูกไงเนาะลูกไงลูกงามเนาะตัวนั้น
ลูกนี้
แม่ก็ใหญ่น้ำตัวนี้กลางๆครับ
แม่ตัวนั้นลูกตัวนั้นเขาให้สามสิบหกละสามเจ็ดแล้ว
ตัวลูกมันเขาให้สามกว่าแล้ว โอ้ครับ
ประมาณ
แต่แม่นี่ก็บ่ซ้ำฉีลายได้นี่ท้องงามดีนี่ ท้องอ่างดี หาง ลูกก็ใส่ได้ครับเนี่ยราคาก็สี่สิบกว่า ครับอยากได้ทักมาหา อีพรครับเบอร์หันนะครับเนาะเบอร์อยากได้ก็ทักไปหาเล่าเลยครับเนาะ โอ้แม่นี่แม่ใหญ่ลูกใหญ่
ลูกก็ดี
แม่ก็ใหญ่ลูกก็งาม ห้องไทยอีพอเนี่ย ห้องอยู่แปดสิบครับบ่ถึงแสนครับแม่ใหญ่นี่ อยู่แปดสิบกว่าลูก ลูกก็สิสี่หาเดือนละมั้งครับนี่เนาะ มาประมาณนี้เนาะ ลูกพุ่นเหรอครับโอ้นมแม่ก็ใหญ่ครับเนี่ย ร้อยหกสิบแล้วครับงวดตัวนี้สูงร้อยหกสิบกว่า ลูกออกแดง เบื้องหน้า พูดนะราคาบ่ถึงแสนครับแปดสิบกว่านะพอเนาะ แปดสิบกว่าครับอยากได้ โทรมาหาพ่อนี่ครับพี่พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่
มีอยู่
ครับครับทักมาเบอร์นี้ครับเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ห้าศูนย์ห้าสอง
ห้าศูนย์ห้าสองครับนี่โอ้ใหญ่ครับแม่นี่ใหญ่ลูกก็ใหญ่
โทรหาเราไปนี่สันทัดใจน้องวัวแล้วหา
ต้องหาพ่อใหญ่สันเนาะ
แม่นสันโทรไปมันติดรถ
<laughs> อยู่อำเภอไหนพ่อ
เจดำ
อ่าอยู่แก่ดำครับอยู่แก่ดำงัวอยู่แก่ดำ ลูก ลูกใหญ่แดงงามแม่ก็ใหญ่สูง อันนี้ก็ลูกแดงงามครับแม่นี่ ลูกแดงงาม แม่นี่เพิ่นห้องเท่าไหร่เนาะครับนี่ ลูกงามเลยเนาะ แม่ลูกสีใบมาหน่อยเนาะ สีแดงงามเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุนี่ ลูกสวยตัวนี้ลูกสวยครับหางโอ้ใส่ได้เลย เจ้าของเพิ่นเห็นบ่เห็น ลูกมาสวยเลย
ไอ้มันแน่นอนนี่ดีว่ะ คนไหนมีว่า ประตูเนี่ยดิไอ้ เพราะว่าถ้า
อืม
ที่เราก็ซื้อสามครับ
พอเจ้าของเพิ่นแล้วครับบัดนี้
แม่ลูก แม่ลูก
หกหมื่นสาม
ลูกซีไว้ทั้งสองนะครับ
แต่ลูกงามลูกอะ
ลูกงามลูกพุ่นหานเลดเป็ดเลย ห้อยสามหมื่นนี่ลูกมัน
ลูกสีไว้ หกหมื่นสามครับนี่ลูกสีไว้ครับเนี่ยโอ้
แม่มันตัวหาหมื่นก็ให้ลูกว่าทอมันก็มีนี่เนาะ
สวยสวยสวย <laughs> แม่นแม่นแม่น
บอกว่ามันแม่นตัวโตดิ
มันมันก็เป็นบางตัว
เออว่าตาแก้วตาแหวนนั่นแหละ
เอิ้นโอ้
ถ้าที่มันคุ้ยเขาแก้วมันเขาว่า
อันนี้เขาเอิ้นตาตาแก้วติ
ตาอย่างก็สร้างหัวมันให้ลูกดีปัน
สร้างหัวมันแล้ว
บอกให้หัวกัน
<laughs> ว่าทำไมลูกงามเนาะ
เออ พอว่าว่าตลกไปน้ำเลยดิ
เอานี่ครับ เออ
ว่าลูกว่าเหาะดีครับ
ตะลุกมันได้สามหมื่นแล้วติ
ว่าเขาให้เราสามหมื่นเขา
โอ้
เขาจะแยกตั้งไหนเขาเหมือนหกสิบสามไหม
ขอทานขอทานครับ มันน้อยอยู่เนาะ
เออแม่มันสิว่าเป็นตัวสามนี่สิเนาะ
ลูก อืม
ถือนี่มันบ่มีผู้ซื้อซื้อนี่
ราคาหกสิบสามครับลูกงามๆเนี่ย
แต่มีเงินซื้อ นี่นี่ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันพอพันได้บุญนี่ครับ
หกสิบสามกันติ
ครับลูกสิไว้กันล่ะ
โอ้ตัวนี้ก็ลูกซีไว้กันครับหกสิบสามกัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกคอแข้งคอขาสีใส่ได้บ่มึงอาญะเลย
ลูกมันไปถืออย่างละหูมันน่ะนะ
ว่าเขาเล่ถึงตาพวกข้า
<laughs> โอ้เขาตกครับ
คนที่ว่าถึงตาผู้สาวตำราพ่อแม่เขาว่าเนาะเนาะ
เขาตกเขาตกครับ
บอกไปกันบอกตลกคือหม่ำจังหน่อยนะ
อันนี้ก็ลูกซีไว้กันครับ
เออเบิ่งดาบนี่เงี้ยอยู่
โอ้สวยบัดเนี่ย
พ่นพ่นเบิ่งเบิ่งกะคักให้พี่น้อง
โอ้
หกหมื่นสามเหมือนกัน
ดากซีไว้นี่มีแต่งามๆเลยลูกตัวใดก็ได้ครับ คู่นี้ก็หกหมื่นสาม
หกหมื่นสาม
คู่นั้นก็หกหมื่นสามแต่ว่าคู่นั้นได้เปอร์เซ็นต์คือลูกใหญ่แล้ว
หกหมื่นสาม แม่ลูกแม่ตัวนี้ลูกผู้
อืม แต่ว่า
ผู้ก็เป็นพ่อพันธุ์เลยดิ
ได้หลุดแล้วเนาะ
ได้ได้เลยมาสันหลังเอาหน่อย
จักเดือนสักสามเดือนไป
เป็นตาสร้างฮะ
สามเดือนไปลูกมันนะ
บ่อยได้เดือนกว่านึงดิ
โอ้ลูกเดือนกว่าครับนี่
ครับเงี้ยไป
เรียบร้อย
หกสิบสามครับเนี่ยสองแม่
สีก็ได้แม่
ตัวนี้สี
ว่ามีตามีดอกทกถอนว่ามีมีตานี่ละเขาจังซี่ละพอมัก
มีแต่เขามันตกก็ซื้อ
พอบ่มักเรียกว่าเขาหลุนหัวหลุนบ่งาม
เออ
มักจังซี่ล่ะที่เอาหน้าคนกับที่เอาเงินต้น
ครับแม่นี่ แม่นี่เสียคือเขามันตกเนาะ
เออบอกกันบอกกัน
แต่ ว่าลูกมันงามเด้ล่ะ
บ่หัวบ่หัวเช้าเน็ตหัวน้ำกัน
อ่าลูกมัน
บ่ผู้ใดบ่หัวก็อย่าให้ก็พอ
ลูกมันงามลูกมันงาม
ครับครับเนี่ยบัดนี้ของถึกอ่ะ
อ่ามาเบิ่งของถึกอีก
ถึกจนซื้อได้
มาเบิ่งโคมนี่อีก
พวกนี้ พวกนี้แสนเอ็ดนึงเลยเอาคู่นี่
โอ้คู่เนี่ย
สองพวกนี้ครับแสนเอ็ดห้องไว้
เอาสองคู่นี่แสนเด็ดกะ
ราคาทอกันรถต่อตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งรถเอาเรียกเอา
โคมละหาหมื่นหาพัน
ครับ
ถือโคมละหาหมื่นหาพันเนาะ
ครับแสนเอ็ด
ลูกไงทั้งสองตัวเหรอครับเนี่ย
ตัวนี้ม่านแล้วได้ หกเดือนแล้วเทิงโค้มครับประกันได้ตัวนี้
ตัวนี้ม่านหกเดือน รับประกันม่านหกเดือน
ตัวนี้ท่านได้ครับครับ
ตัวนี้วันทับ
ท้องเดียวกันนะครับ
ลูกมันสิใหญ่กว่าตัวนั้นบ่นอนตัวนี้
ลูกผูตัวนี้ลูกผู
ตัวนี้ลูกผูครับหาหมื่นหาครับโคมสองโคมนี่โคมละหาหมื่นหา
ให้ละ น้องเนาะเขาบอกกันได้ดอก
อ่านี่ครับราคาบนห้องซื้อนะครับเนี่ย
ลูกมันเขาก็ให้เช้าเอ็ดเช้าสองนี่ละ
โอ้ลูก ลูกเถิกครับเนี่ยบักเถิกตัวนั้นลูกแม่ โคมนั่นลูกแม่โคมนี่ลูกเถิก
ว่าลูกเดียวคือตัว
อืม
ตอนนี้บ่มีดอกทกถอนว่ามีตัวนั้นประกันม่านได้อีแม่นั่นครับ
แม่แม่ลูกนั่นนะ
หกเดือนครับ
แม่นั่นม่านหก
ตัวนี้ท่านท้องว่างตัวนี้ท้องว่าง
หกเดือน ตัวนี้ท้องว่างอยู่
ครับ
โอ้ท่านพ่อมันท้องอ้วนเนาะ
มันบ่มีผู้ซื้อซื้อที่ถือเป็นแต่ซื้ออย่างกันผู้ใดมีกัน
เออ นั่นนี่คนบ่ใครหูหลายเลยบ่มาหลายเนาะ
มันมันหลงหลงเหลงซื้อว่าเพิ่นว่าสร้างปิดก็เลยมีแต่คนไก่
เออ นัดหนาปกติเนาะ
ปกติปกติ
ครับนัดหนาปกติครับ สารคามบ่ปิดครับบ่ปิดบ่ปิด
บ่ปิดบ่ปิด
นัดหนาปกติครับ สิปิดก็ย้อนก็สิคือรัฐบาลแจ้งมาบ่ให้เฮ็ดกิจกรรมละ
แม่น
อาจเพิ่นจะควบคุมโรค <laughs> แต่ช่วงนี้บ่ปิด
ให้นอนอยู่เฮียน แต่เสียตัวหมู่ก้นปูกินบ่ฟินเนาะ <laughs> นี่พอก้นปูกินเป็นอยู่ดอกว่าตายหรอก
<laughs> อ่า เอาครับ หนึ่งสองสามสี่โคมครับเนี่ย
ให้ลูกพอออกน้ำไป
อ่าสี่โคมอยากงั้นถ้าพี่ค่อยสิแกล้งทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
ผู้ให้ก็อยากออกกล้องอยู่นี่
โอ้ยบ่ให้ดอกปันนี่ <laughs> เออ
<laughs> แพ้บังมัมแน่ซั่นล่ะ
อ่านี่นี่คืออัน ห้อยหนวดเนาะเพิ่นเดินเนาะ
อ่าแพ้มัมแน่
เออห้อยหนวดครับ
ครับเลขติดต่อได้เลขติดต่อได้ศูนย์
อยากได้ อยากได้ก็ทักมาเบอร์
ทักทักเบอร์ลูกหลวนนี่ล่ะ
เบอร์ลุงหนวดเบอร์
ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สองห้าแปดสาม
สองห้าแปดสามครับ
ครับบ่เปลี่ยนจักเทียเบอร์ก็ได้คนก็ดี
บ่เปลี่ยนอีกเทีย
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้แถวนี้ มักตะลูกบักนี่ละวะนี่ไหม
พ่อนพ่อน
มักตะลูกซีไหวตัวนี้ละเนี่ยเนี่ย
ของแท้เลย พ่อบักเถิกนี่พ่อมาคักมันแต่เสื่องเก่งมันว่าบังพอดีบังพอดีนี่แหละ
งามครับงาม ตัวนี้มันน้อยอยู่มันออกคักปานนี้เนาะ
เออไข่หำดำซ้ำดิ
อืมแต่ว่าตัวนี้ที่มันออกงามมาแล้วเนี่ย
ไข่เอาว่ากันพ่อพันกันไข่หำดำมันส่งลูกแดงดีกว่า
นี่ครับเนี่ยแม่นี่ลูกโอ้ออกงามแล้วครับเนี่ย
คนมวยจัก
ยืนกับโก้
อ่า
โก้บรรทานเขาเจ้าวานตัวนี้เนาะ
โก้ให้ดีดิเนาะ
เออตัวโก้แม่นี่ลูกเนี่ยแต่ว่าตัวนั้นมันน้อยอยู่เนาะมันได้ออกเนาะ
น้อยเยอะมันกระเดียนกวน
มันน้อยมันเลยพอได้ออกทรงแต่แต่หัวได้เลย
บางคอบางหัวสิใหญ่บางคอมันล่ะบางคอแขนคอขา
อืมแต่ว่าหัวมันได้แล้วหัวมันคือพอแล้ว ตัวตัวนี้คือพอมาหมดแล้วเนี่ย ดาก
พอว่ากล้าจี้เหลือตุนว่าแต่ว่าเขาเจ้านี่คันสี่หาเดือนยังจี้ได้นี่ว่าได้สามเดือน
หน้า อืม โอ้ย บ่บ่จี้หัวมันแล้ว
ตัวนี้ได้สามเดือนนี่
ว่าแตาส้มมันงามเอารวดแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เอาครับอยากได้ซีแม่ซีโคมนี่ <laughs> ทักมาแล้วครับนะหาเบอร์
ครับครับเบอร์ลูกหนวดนี่ละลูกหนวด
ลุงหนวดนะครับ เอามาส่วนนี้พ่อคุยงาม พ่องัวพ่องัวงามครับ แต่นั้นนี่มาบ่หลายปานใดนะครับเนาะ โอ้มันนี่พ่อยูทูบเบอร์หลายอยู่ครับมื้อนี้ โอ้ตอนนี้มาแดงครับแดงแดงแค่นี้ ลูกแดง ครับสิพายางเบิง บรรยากาศไปนำเนาะครับเนาะ ยางเบิงภาพบรรยากาศ ไปนำเนาะครับเนาะ ภายในสนามมื้อนี้นะครับเนาะ ร้านค้าร้านอาหารกันหลายครับลาบงงลาบงัว ลาบขมต้มแซ่บครับมากินสุกก็สั่งได้นะครับเนาะ โอ้แม่ แม่นี่ดำใหญ่ครับนี่ดำสูงใหญ่ มาเบิงส้นทาง นี่นะครับส่วนมากคน อนันต์ออนทัวร์สิบ่ใครมาส้นนี่นะครับเนาะนี่ ยางผ้ายางเบิงส้นทางนี้นํนะครับเนาะภาพ บรรยากาศนะครับเนาะ โซนทางนี้สิเป็นงัว บ่ใหญ่ปานใดนะครับเนาะโซนทางนี้เนาะครับเนี่ย กับตัวงามๆก็มีแกมไปนํอยู่ครับ ยางเบิ่งภาพบรรยากาศ
ไอ้ไอ้มาไทยกระจกมันนี่จักบาทเนี่ยเจ้าลงช่องไหน
<laughs> อันนั้นออนทัวร์ครับช่องผม
เออมามาเดี๋ยวติดกดติดตามไปนี่เบิ่งดีดี
ใส่ใส่อันงัวเจ้า
เนี่ยเนี่ยหัวโล
โอ้นี่นี่เอาเอา
สองตัวเนี่ย
เอาถามงัวก็ได้นี่
เออไปเสีย
โซ่นี่แม่นวะเลยเจ้
แม่นครับ
อันนี้ห้องไทยครับนี่
ห้องอะไรไปก่อน โอ้ยมาหากู ห้องเก้าพันหาครับ
เอาก็สิบเก้าเนาะ สิบเก้า
มือสองหมื่นเก้า
โอ้สองหมื่นเก้า ว่าแตะปลายมันเนาะ โอ้สองหมื่นเก้าครับนี่ เป็นงวดเถิกคู่นี้เล่นปะ
อ๋อตัวเดียวเลยครับเก้าพัน
โอ้ตัวนี้เก้าพันสองหมื่นเก้าครับอันนี้เด้
ชุดนี้ตัวละสี่พันครับ
ตัวละสี่พันสองสี่คือสิบสี่
สองสี่ครับ
สองสี่ครับ
สี่ครับ
สองสี่สองสี่งัวอายุ
ต่อรองได้ครับ
สิเขาสิชนสองปีละมั้งเนาะ
บอครับว่าประมาณหกเดือนครับ
เบื้องหน้าได้หอยพร้อมเนาะ
ครับเพิ่งหนาได้หอยนะสดสด
เอานี่ครับสองสี่
ได้หอยขาย
ตัวนั้นกับสองสี่กันดิ
ครับ ครับสองสี่กันครับ
ตัวนี้สองสี่ คู่นี้นะครับเนาะนี่นายหอยงูมาตะบันไดเนาะครับ
ว่ามาจากโกสุมครับ
มาตาโกสุมาตาสารคามเฮานี่เนาะ
ครับผม
ครับอยากได้สนใจราคาสองสี่นี่ก็ทักมาหาเบอร์
ศูนย์ ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
แปดหกหก
แปดหกหก
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
ห้อยเดวิด
เดวิด
ครับผม
อ่าครับทักมาหาเพื่อนนะครับเดวิดเดวิด
ครับผมครับผม
เอาทายเบิ้งหมดทุกคนครับนี่นี่ทีมงานทีมงานเดียวกันมันบ่
ทีมงานครับทีมงานครับ ฟาร์มครับ
โอ้โอ้เดชาฟาร์มเดชาฟาร์มนี่อยู่โกสุมบ่
แม่ครับ
โอ้นี่ครับทีมงานเดชาฟาร์มครับนี่ ตัวนี้สองเก้าเนาะ
ครับแม่นครับ
สองเก้าเอาครับสองเก้านี่ อยากได้กระทักมาหาเพิ่นเบอร์เบอร์ได้ครับนี่เบอร์บ่
เบอร์ว่าหันเหรอครับ
เอาเบอร์เดียวกันเนาะอ่าครับเบอร์เดียวกัน มาจากโกสุมครับทีมงานเดเดชาฟาร์มครับ
เจ้าไปเบิ่งโนดมาเนี่ย แรงนี่ละ
ช่องอนันต์ออนทัวร์ อ่านี่ครับทีมงานเพิ่น
หัวหลอดจะคว้างมาเนี่ยทุกคน
อ่าครับโซนนี่สิเป็นงัว เถิกรุ่นๆน้อยๆบ่ใหญ่ปานใด <laughs> เออ
มาตลาดก็จะไปเงาตัวเนาะ
เออ อ่านี่ครับนี่ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายไปแล้วนะครับเนาะ ครับ เพราะว่านั่นมันทั่วมาบ่ บ่ใครได้ย่างมาโซนนี้นะครับ อันนี้แม่ลูกน้อยๆครับนี่ แม่ลูกทรงนี้ก็มีนะครับหัวทรงนี้ก็มีครับนี่ นี่ ทรงนี้ก็มีครับนี่ทรงนี้น้อยนะครับราคาก็สิบ่ หลายปานใดเนาะครับเนาะ ซื้อกันแล้วบ่ครับ เออ ซื้อกันแล้วเนาะ อันนี้หมูน้อยๆนี่ก็มีครับนี่ กำลังสนเข้า นี่ครับกำลังสนเข้านี่ก็มีครับนี่ ตัวน้อยๆครับ พายางเมืองบรรยากาศนะครับ นัดนี้สีบางเนี่ยจักหน่อยนะครับนัดนี้เพราะว่า นัดก่อนเนี่ยเพิ่นประกาศ ว่าบ่เปิดเนาะครับ พอดี มันบ่มีหยังครับโรคงัวบ่ได้เป็นโรคเป็นหยัง เพิ่นก็เลยเปิดปกติครับเพราะว่าเอกสารที่ว่างัวเป็นโรค ที่ตรวจพ้ออยู่ภาคใต้นั้นมันเป็นเอกสารของเดือนตุลาคมนะครับเนาะ เป็นเอกสารเก่า เพิ่นเลยสั่งปิดมาบัดนี้ที่จริงเพิ่นตรวจสอบแล้วว่า มันบ่แม่นเอกสารปัจจุบันนะครับเพิ่นก็เลยเปิดที่เก่านะครับ ด้านหน้าเปิดปกตินะครับเนาะ ให้ห้อยเกษตรกรบ้านเฮาครับด้านหน้ามาปกตินะครับเนาะ อ่านี่ครับบางแล้วครับนี่ สนามบ้านหันครับ เปิดทุกวันพุธครับสนามบ้านหันครับ ตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับห่างจากสารคามก็ประมาณ จากโล ประมาณสิบโลได้มั้งครับประมาณนี้แหละ เส้นทางสารคาม ร้อยเอ็ดนะครับเนาะเส้นทางสารคามไปร้อยเอ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ นั่งอยู่กับประมาณนี้นะครับเนาะนี่ นี่คือบรรยากาศ งัวในสนามนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้และนี่อันนั้นทั่วกะ เดินทางมาฮอด ถ่ายคลิปนะครับก็ ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ทุกท่านทุกคนนะครับที่เขามาติดตามนะครับเนาะ ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามาติดตามทุกคนจง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับเนาะ เดินทางไกลๆก็ให้ ปลอดภัยนะครับ ก็ขอ คุ้มพระคุ้มครองให้ เดินทาง ไปดีมาดีนะครับ อยู่ดีไม่แห้งลำลำไม่รวยนะครับ คิดเงินเงินคิดทอนในห้องนะครับเนาะ เหตุยังกายาสาใดมีอุปสรรคนะครับเนาะ ให้พอแต่สิ่งดีๆงามนะครับเนาะครับคลิปนี้ปิดอยู่นี่ครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เราบอกซื้อทำไมดอกเราย่านเป็นอย่างนี้
ไอ้ไหนไอ้เสือ น้ำตาลนั่นน่ะแล้วก็ถามบักหลายเรือไอ้หมด